ระบบภูมิคุ้มกัน หรือ Immune System มีหน้าที่ในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเรา ได้แก่ โปรตีน ไวรัส แบคทีเรีย ปรสิต รวมทั้งพวกเชื้อรา หรือสิ่งใดๆที่เมื่อเข้ามาในร่างกายเราแล้วก่อให้เกิดโรค เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า พาโทเจน หรือสิ่งก่อโรค ระบบภูมิคุ้มกันทำหน้าที่เป็นด่านแรกที่จะป้องกันไม่ให้พาโทเจนเข้ามาในร่างกายของเรา แต่ถ้ามันเข้ามาแล้วก็ต้องกำจัดมันออกไป การป้องกันอันตรายจึงมี2แนวทาง หรือมี2ด่าน ด่านแรกหรือ first line เป็นการป้องกันไม่ให้พาโทเจนเข้าสู่ร่างกาย ได้แก่ผิวหนัง มีการขับเหงื่อ ที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมของแบคทีเรียเป็นต้น เนื่องจากในเหงื่อมีกรด แล้วก็มีเกลืออยู่ด้วย เยื่อเมือก หรือ mucous membrane ในเมือกมีสารหลายอย่างที่ทำให้แบคทีเรียตาย กรดในกระเพาะอาหาร เช่นกรดไฮโดรคลอริก หลั่งออกมาจากกระเพาะอาหาร กำจัดพาโทเจนที่เข้ามาพร้อมกับอาหารที่เรากิน เป็นการกำจัดไม่ให้เชื้อโรคเหล่านี้ทำอันตรายได้ เนื่องจากมี pH ประมาณ 1-2 แม้ว่ากระเพาะอาหารจะอยู่ในร่างกาย แต่มันก็สัมผัสอาหารที่มาจากภายนอกร่างกาย เมื่ออาหารถูกย่อยแล้วจึงนำเข้าร่างกาย ยังมีอีกหลายอย่างที่จัดเป็นด่านในการกำจัดเชื้อโรค ต่อมาเป็นด่านที่2หรือ second line เป็นการกำจัดเชื้อโรคเมื่อมันเข้ามาในร่างกายแล้ว ภูมิต้านทานทั้งด่านแรกและด่านที่2ที่แจกแจงมานี้ การทำงานของมันเป็นแบบไม่จำเพาะเจาะจง เราเรียกว่า non-specific หรือ innate immunity หมายความว่ามันจะตอบสนองต่อสิ่งที่จะก่อโรคหรือเชื้อโรคโดยไม่มีการจดจำว่าเชื้อโรคนั้นเคยเข้ามาทำร้ายร่างกายก่อนหรือไม่และไม่จดจำชนิดจำเพาะของไวรัสมันจะตอบสนองต่อไวรัสชนิดใดก็ได้แบคทีเรียชนิดใดก็ได้ซึ่งจะไม่สามารถแยกได้ว่านี่เป็นไวรัสชนิด A B C จะรู้แค่ว่าเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียแล้วจะต้านทานไม่ให้มันเข้าสู่ร่างกายนี่คือภูมิต้านทานแบบ non-specific หรือ innate หรือแบบไม่จำเพาะเจาะจงถ้าเป็นภูมิต้านทานแบบจำเพาะเจาะจงมันจะมีความซับซ้อนและน่าสนใจมากขนาดไหนที่ร่างกายของเราสามารถจดจำเชื้อโรคที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนได้เมื่อมันเข้ามาในร่างกายเป็นครั้งที่สองกลับมาดูที่ด่านที่สองภูมิต้านทานในด่านนี้คือ การตอบสนองต่อการอักเสบ ที่เรารู้จักการอักเสบกันดี เช่น เมื่อมีแผล แล้วมีการติดเชื้อจะเห็นรอบๆแผลแดงมากขึ้น มีหนองเกิดขึ้น เพราะบริเวณนั้นจะมีเลือดไปอยู่เพิ่มมากขึ้น มีเซลล์ที่ทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคเข้ามาในบริเวณแผลมากขึ้น การอักเสบเกิดขึ้นได้ในบริเวณที่เกิดบาดแผล หรือบริเวณที่มีแบคทีเรียเข้ามา หรือเชื้อโรคนั้นเป็นอะไรก็ได้ การอักเสบจึงเป็นการต้านทานเชื้อโรคโดยอาศัยส่วนที่เป็นของเหลวและเม็ดเลือดขาวในการกำจัดสิ่งก่อโรค โดยลำเลียงไปตามหลอดเลือด ไปยังบริเวณที่มีเชื้อโรค สิ่งที่เกิดขึ้นคือเนื้อเยื่อของเราบริเวณที่มีเชื้อโรคเข้ามาก็จะเกิดการอักเสบ และมีกระบวนการต่างๆเกิดขึ้นอีกหลายกระบวนการตรงบริเวณที่มีการอักเสบ มีอีกอย่างหนึ่งที่จัดว่าเป็นส่วนหนึ่งของการอักเสบคือ ฟาโกไซต์ ซึ่งจะอธิบายอย่างละเอียดในวิดีโอต่อไป เพื่อทราบหน้าที่ของเซลล์กลุ่มนี้ ที่เป็นแกนหลักในการทำความเข้าใจในเรื่องภูมิต้านทานแบบจำเพาะหรือ Specific Immunity ต่อไป และยังช่วยให้เข้าใจเรื่องการอักเสบได้ดีขึ้นด้วย ซึ่งเซลล์ฟาโกไซต์นั้นจัดเป็นส่วนหนึ่งของการตอบสนองต่อการอักเสบ ฟาโกไซต์เป็นเซลล์ที่มีความสามารถในการจับ pathogen กิน มันสามารถจับ pathogen หรือเชื้อโรคได้ทุกชนิด มาดูหน้าตาของฟาโกไซต์ มันมีนิวเคลียส จึงเป็น eukaryotic cell เรามาดูว่ามันจับเชื้อโรคกินได้ยังไง สมมติว่ามีแบคทีเรีย เป็นแบคทีเรียที่เข้ามาในร่างกาย จึงเป็นสิ่งแปลกปลอม ซึ่งฟาโกไซต์จัดเป็น non-specific ที่ผิวเซลล์มันมี receptor ที่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เข้ามานั้นจะก่อโรคหรือไม่ receptor จึงเป็นตัวตรวจจับที่มีประสิทธิภาพสูง โครงสร้างรูปตัว Y บนผิวเซลล์คือ receptor ที่มันจะจับกับโปรตีนที่ผิวของแบคทีเรีย มันจะจับกันได้พอดี และเมื่อมันจับกันอาจเป็นเชื้อโรคอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่แบคทีเรีย ก็อาจ มีขั้นตอนแตกต่างกันไปบ้าง ในการจับกันนี้จะมีโมเลกุลอื่นเข้ามาร่วมด้วย เพื่อให้แน่นหนายิ่งขึ้น ที่จะอธิบายในภายหลัง กลับมาดูที่แบคทีเรีย เมื่อฟาโกไซต์จับกับแบคทีเรียโดยใช้ receptor จับกับโปรตีนที่ผิวเซลล์แบคทีเรีย มันเป็นการกระตุ้นให้ฟาโกไซต์ โอบล้อมรอบแบคทีเรีย แบบนี้ แล้วเยื่อหุ้มเซลล์ของฟาโกไซต์ก็จะเข้ามาเชื่อมกัน ขอเปลี่ยนสีนิวเคลียสก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่สับสน นอกจากนิวเคลียสก็มีออร์แกเนลอื่นๆอีก และเมื่อเยื่อหุ้มเซลล์ของฟาโกไซต์เชื่อมติดกัน แบคทีเรียก็จะถูกกลืนเข้ามาในไซโตพลาซึมของฟาโกไซต์ โดยมีเยื่อหุ้มเซลล์ฟาโกไซต์ล้อมรอบมาด้วย เป็นถุงหรือ vesicle หลุดเข้ามาภายในเซลล์ สีเขียวคือแบคทีเรีย และนี่เป็นขั้นตอนของกระบวนการกลืนกินสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายแบบง่ายๆ โดยฟาโกไซต์หรือเซลล์ที่มีความสามารถในการจับและกลืนกินสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรค ขั้นตอนการจับแบคทีเรีย ยังไม่จบนะคะ มาดูกันต่อ แบคทีเรียจะอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์ของฟาโกไซต์ที่โอบล้อมแล้วหลุดเข้ามาในเซลล์ในรูป vesicle ยังคงมี receptor ที่เกาะกันอยู่ vesicle นี้มีชื่อเรียกเฉพาะว่า ฟาโกโซม เพราะภายในบรรจุเชื้อโรคที่ต้องการกำจัดไป ภายในไซโตพลาซึม มีออร์แกเนลที่บรรจุของเหลวอยู่ และมีสารเคมีที่เรียกว่าไลโซไซม์ที่จะเกิดการสร้าง Reactive Oxygen Species ถ้าถุงนี้แตกออกภายในเซลล์ มันจะก่อให้เกิดอันตรายต่อเซลล์ได้ ถุงนี้ก็คือไลโซโซม จะมาเชื่อมรวมกับฟาโกโซม แล้วปล่อยไลโซไซม์เข้าไปในฟาโกโซม เพื่อย่อยเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมนั้นๆ เป็นขั้นตอนฆ่าเชื้อโรคที่จับกินเข้ามา ตามวิธีการดังนี้ นี่เป็นฟาโกไซต์ มีฟาโกโซม แบคทีเรียถูกย่อยเป็นชิ้นเล็กๆหรือจนได้เป็นโมเลกุล แล้วฟาโกไซต์ก็เลือกเอาโปรตีนบางโมเลกุล ที่บางส่วนของโปรตีนนี้ที่แสดงด้วยสีเหลืองมีลักษณะจำเพาะจากการเรียงลำดับของกรดอะมิโนที่มาจากการย่อยส่วนที่เป็นโปรตีนของแบคทีเรีย แล้วได้เป็นสายเพปไทด์สั้นๆ ที่มีลำดับกรดอะมิโนจำเพาะ ซึ่งสายเพปไทด์นี้ จะไปเกาะกับโปรตีนของฟาโกไซต์ ชิ้นสีเขียวนี้คือชิ้นส่วนของโปรตีนของแบคทีเรีย ที่จะเกาะกับโปรตีนของฟาโกไซต์ มีชื่อว่า Major Histocompatibility Complex เป็นโปรตีนที่ฟาโกไซต์สร้างขึ้น และจะเป็นแบบคลาส 2 ชื่อแปลกสักนิดนะคะ มันคือ Major Histocompatibility Complex ชื่อย่อคือ MHC เป็นโปรตีนที่ไปเกาะกับเพปไทด์ที่ได้จากการย่อยเชื้อโรคหรือพาโทเจน แล้วฟาโกไซต์จะเอาเพปไทด์นี้ไปนำเสนอไว้ที่ผิวเซลล์ โดยมันไปเกาะกับ MHC ที่เป็นคลาส 2 แล้วไปที่เยื่อหุ้มเซลล์ มีการเชื่อมรวมกันของเยื่อหุ้มแล้วทำให้ MHC Class 2 ที่มีชิ้นส่วนเพปไทด์เกาะอยู่ด้วย และเป็นเพปไทด์ที่มีลำดับของกรดอะมิโนจำเพาะที่มาจากโปรตีนของแบคทีเรีย ปรากฏอยู่บนผิวฟาโกไซต์ การนำเสนอชิ้นส่วนเพปไทด์จำเพาะนี้ ก็เพื่อให้เซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันรู้จัก และนี่เป็นการตอบสนองของภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันแบบ non-specific เพราะฟาโกไซต์รู้เพียงแค่ว่าเชื้อโรคนี้เป็นสิ่งแปลกปลอม จึงต้องกำจัดโดยการจับกิน สิ่งเดียวที่ฟาโกไซต์รู้คือมันเป็นสิ่งแปลกปลอมของร่างกายต้องกำจัดมันออกไป แล้วเอาชิ้นส่วนเพปไทด์ที่มีลักษณะจำเพาะมานำเสนอไว้ที่ผิวเซลล์ เพื่อให้เซลล์อื่นๆของระบบภูมิคุ้มกันได้เห็น เป็นการแจ้งข่าวแก่ระบบภูมิคุ้มกันว่ามีสิ่งแปลกปลอมลักษณะอย่างนี้เข้ามาในร่างกาย ฟาโกไซต์แบบนี้จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Antigen Presenting Cell คำว่า Antigen มาจากไหน มันคืออะไร แอนติเจนคือโปรตีนหรือสายเพปไทด์ที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะของเราได้ แอนติเจนในที่นี้เป็นสายเพปไทด์หรือเป็นส่วนหนึ่งของโปรตีนที่แสดงคุณสมบัติการเป็นแอนติเจนบนผิวเซลล์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เซลล์แบบใดบ้างที่จัดเป็นฟาโกไซต์ มันเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาว ได้แก่นิวโทรฟิล เป็นชนิดที่พบได้มากที่สุดในกลุ่มฟาโกไซต์ มันจะเดินทางเข้าไปยังบริเวณที่มีการติดเชื้อได้เร็วที่สุด และมีปริมาณมากที่สุด เมื่อเรียกฟาโกไซต์ หน้าที่ของมันคือจับกินสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกาย โดยมีกระบวนการจับกินและทำลายอย่างจำเพาะ และมีแมคโครฟาจที่จะไม่พบในกระแสเลือด แต่มันเป็นฟาโกไซต์ ต่อมา dendritic cell ส่วนที่ยื่นออกจากเซลล์ที่เรียกว่า dendritic cell เพราะ มันมีส่วนที่ยื่นออกมาจากเซลล์คล้ายกับเดนไดรต์ของเซลล์ประสาท แต่มันไม่ใช่เซลล์ประสาท มันแค่มีส่วนที่คล้ายเดนไดรต์ที่เกิดจากเซลล์ยื่นไซโตพลาซึมออกไปเป็นแขนงคล้ายๆแบบนี้เลยทำให้ดูเหมือนเซลล์ประสาท และ dendritic cell นี้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำหน้าที่เป็น Antigen Presenting Cell